สวัสดีค่ะ มาหักหน่อไม้ป่าม่วง หักแล้วนี่หน่อไม้เริ่มที่จะฝ่อแล้วนะคะ เพราะเวลาหักมันไม่ดังโก๊ะ ที่หัก มันเริ่มไม่โป๊ะแล้วเห็นไหมคะ มันเริ่มจะฝ่อ
เหนียว
มันเริ่มจะฝ่อแล้ว ตกลงที่จะหักไหมเนี่ยอะ ขอโทษนะ มันลามออกมาไกล เดี๋ยวก็ตัดทิ้งค่ะ เนี่ยเห็นไหมเริ่มไม่ดังโป๊ะแล้ว หน่อไม้ อากาศอุ่นหน่อไม้เริ่มฝ่อ ถ้าพี่จะหัก ไม่หักใช่ไหม
เธอไปเดี๋ยวฉันเก็บของเธอ
หน่อไม้ไผ่ม่วง เก็บเป็นเรียงหน้ากระดานแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บในกอ
กอปอปอนะ
เรียงหน้ากระดาน อันนั้นไม่ลุยนะ ไม่ลุยไปหักค่ะ เนี่ย ที่วันนั้นหักไว้ หักทิ้งนะคะ พี่มาหักตรงนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวในกอค่อยหักค่ะ ส่วนในกอเดี๋ยวจะเริ่มหักตรงนู้น พี่หัก มันเป็น หน่อเล็กๆอ่ะ เพราะไม่หักทิ้งเขาก็มาไถทิ้งอยู่ดี ตัดหญ้าอีกแล้ว วันนั้นก็ตัดหญ้า วันนี้ก็ตัดหญ้า วันนี้คงไม่มีเหยี่ยวมา กินลูกนก ข้างใน นี่เห็นไหม ไม่กี่วันสูง ท่วมหัวแล้ว ถ้าเวียนหัว ขอโทษนะคะ มันเริ่ม หักยากแล้ว มันฝ่อ โอ้ย เหยียบหน่อไม้ นี่ค่ะ มันเหนื่อยแต่สนุก จะลุยข้างใน